สวัสดีค่ะวันนี้ผิงก็ต้อนรับทุกท่านนะคะกลับเข้าสู่ช่อง LerPinGWorld ค่ะวันนี้ที่ Skill Up Center ค่ะ วันนี้นะคะเอาใจน้องๆสายจิตวิทยากันบ้างผิงจะมาเล่างานวิจัยในอดีตของตัวเองให้ฟังแบบ คิดว่าไวๆแล้วกันนะคะ อย่างเข้าใจง่ายๆ ชิ้นแรกค่ะตอนที่เรียนปริญญาตรีนะคะ เป็นเขาเรียกว่าปัญหาพิเศษที่เกษตรเรียกอย่างนั้นเป็นเหมือนโปรเจกต์จบของเราโดยเฉพาะเอาจริงๆทำอันนี้ผ่านแต่ฝึกงานไม่ผ่านก็ไม่จบ <laughs> โอเค ชิ้นนั้นนะคะผิงทำพฤติกรรมการหาคู่ของมนุษย์ ผ่านมุมมองจิตวิทยาวิวัฒนาการ แล้วก็จิตวิทยาพัฒนาการ โดยที่ตอนนั้นเนี่ยกลุ่มตัวอย่างของผิงเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในการแต่งงานมามากกว่า ห้า ปี ใช้การสัมภาษณ์ แต่ว่าผิงจะไม่เอาแบบคู่กันมาสัมภาษณ์นะคะ คือสมมุติว่าภรรยาให้ผิงสัมภาษณ์ปุ๊บสามีจะไม่ได้ คือเอาคู่ที่แยกกันออกไป แล้วก็ด้วยความงานวิจัยชิ้นนี้ถือว่าเป็นงานวิจัยเชิงคุณภาพ เพราะฉะนั้นจะใช้วิธีการสัมภาษณ์ และผิงได้กลุ่มตัวอย่างมาเป็นสิบ สิบคนเลยนะ ถือว่าหามาได้ค่อนข้างเยอะอะค่ะ เราต้องโค้ดคำที่เหมือนกันหรือเข้าข่าย category นั้นๆ เนี่ยคือการวิจัยเชิงคุณภาพของผิงในชิ้นนั้นนะคะ ผิงรู้แหละว่าอันเนี้ยทุกคนอยากรู้ว่าเป็นอย่างไรงั้นเดี๋ยววันหลังจะเอามานั่งเล่าให้ฟังแล้วกันนะคะ ว่างานชิ้นนั้นเป็นอย่างไร เพราะว่า ขนาดตอนนั้นที่ present อาจารย์ยังรอฟังเลยอะมันเป็นเรื่องที่คิดว่าใครๆก็สนใจแหละ <laughs> โอเค งานวิจัยชิ้นที่สองนะคะอันนี้ทำเรื่องบูลลี่ทำที่อังกฤษนะคะ ผิงใช้ เอ่อเรียกว่าอะไรอะทัศนคติส่วนตัวของพ่อแม่ไปทำนายพฤติกรรมบูลลี่ของลูกทั้ง บูลลี่ปกติแล้วก็ cyberbullying ทัศนคติส่วนตัวคืออะไรที่เป็นตัวแปรของอันนี้นะคะ เอาอย่างนี้ก่อน จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ค่อย คือมันเป็นงานวิจัยที่หากลุ่มตัวอย่างค่อนข้างยาก เพราะว่าเราต้องให้พ่อแม่ทำ test attitude แล้วก็ให้ลูกแบบ self report เรื่อง bullying ของตัวเองด้วย มันหากลุ่มตัวอย่างยากมาก ทุกงานวิจัยผิงหากลุ่มตัวอย่างยาก แต่งานวิจัยชิ้นนี้เป็นงานวิจัยเชิงปริมาณ เพราะฉะนั้นจะต้องได้กลุ่มตัวอย่างมากพอที่จะไป assume ว่าคนส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น ด้วยอะค่ะ อันนี้ได้มาประมาณ สามสิบ คู่ได้ คือตาแหกเลยอะแล้วก็ ข้อคำถามเยอะมากสำหรับงานวิจัยชิ้นนี้นะคะ ความสำคัญของงานวิจัยชิ้นนี้คือ เราจะเอาทัศนคติของพ่อแม่ ซึ่งจุดหนึ่งเรียกว่า moral disengagement กับ empathy moral disengagement คือ การที่เรารับรู้ความรุนแรงบางอย่างเป็นเรื่องปกติหรือเรื่องดี แปะแบ่งเป็นแปดหัวข้อด้วยกันอะ มันจะมีการโทษเหยื่ออย่างเช่น ก็คุณแต่งตัวอย่างนี้คุณเลยโดนข่มขืนนี่ หรือ ฉัน ฉัน ฉันทำร้ายใครสักคนเพราะคนนั้นน่ะ พูดไม่ดีกับครอบครัวฉันนี่ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ถ้าเทียบกับการฆ่า ฉันแค่ขโมยของ ฉันไม่ผิด อันนี้คือเรียกว่า moral disengagement นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งคือ empathy จะแบ่งเป็น cognitive empathy กับ affective empathy จริงๆ มันคือ empathy กับ sympathy นั่นแหละ ก็คือ empathy คือคุณรู้สึกเห็นใจเขานะ แต่ขณะที่ affective คือคุณเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์นั้น มันมีความสำคัญอย่างไร มันยากตรงนี้ มันยากตรงที่ moral disengagement ใครมีมากๆ มีโอกาสเป็นบูลลี่สูง มีโอกาสที่จะไปแกล้งคนอื่นสูง เพราะคุณรับรู้ความความรุนแรงเป็นเรื่องที่ดี แต่ในขณะที่ empathy คุณเห็นใจคนอื่น คุณเห็นใจเหยื่อ เพราะฉะนั้นมันจะลดพฤติกรรมบูลลี่ของคุณลง อันนี้คือทฤษฎีง่ายๆของงานวิจัยของผิงในชิ้นนี้นะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเข้ามาเกี่ยวเขาเรียกว่า pro social behavior คืองานแบบงานอาสาสมัครอะเป็นคนดีชอบช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยเรียกว่า pro social behavior ซึ่งยิ่งมี empathy สูง ยิ่งมีโอกาสเป็น pro social behavior แต่งานวิจัยชิ้นนี้ค่อนข้าง tricky คือมันเป็นไปได้ว่าคนที่เป็นบูลลี่แบบ popular อาจจะเป็น pro social behavior ได้เหมือนกันเหมือนเรื่อง mean girl อย่างเงี้ย คือฉันป๊อปในหมู่คนแล้วฉันก็แบบทำงานช่วยสังคมด้วย มันมันเป็นงานวิจัยที่tricky พอสมควรนะคะสำหรับชิ้นนี้สำหรับชิ้นนี้ส่วนผลการวิจัยก็เป็นไปตามที่ผิงผิงมีเอ่อเขาเรียกว่าสมมติฐานอยู่ ห้า ข้อเหมือนกัน ก็เป็นไปตามนั้นค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีบาง point ที่น่าสนใจขึ้นมากับพวกเรื่อง cyber bullying ขึ้นมาด้วยนะคะ ส่วนงานวิจัยที่ทำอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องบูลลี่เหมือนกัน แต่ว่าคราวนี้คือคนเคยทำงานวิจัยประมาณไหนเขาจะทำวงการเดิมๆนะคะมันไม่ต้องหาข้อมูลใหม่ ก็คือว่าผิงจะตอนนี้ผิงที่ Skill Up Center เนี่ย ถ้าพูดตรงๆมันคือการจัดกิจกรรมพัฒนาเด็ก เพราะฉะนั้นผิงจะเอาเด็ก คนที่มี moral disengagement สูงๆ หรือเด็กที่โดนเป็นเป็นเหยื่อบ้างก็ได้เป็น victim บ้างก็ได้ ควรจะเป็น victim ด้วยซ้ำไป เข้ามาค่ะ แล้วเราก็ฝึกจริงๆ เขาบอกว่าเด็กที่เป็นเหยื่อเนี่ยมันลดลงได้ด้วยการฝึก social skill ไม่ใช่แค่เด็กที่เป็นเหยื่อ เด็กที่เป็นบูลลี่ก็ถูกฝึกด้วย social skill ได้เช่นกัน แล้วก็มาฝึกพวกเรื่องพัฒนาการด้านอารมณ์ใหม่ มารับรู้อารมณ์มาให้ฝึก empathy กัน มาฝึก social skill ฝึกการ communicate หรือการฝึกการเอาตัวเองสำหรับเหยื่อออกจากจุดๆนั้น หรือมาเริ่มบำบัดกันเนี่ย อันนี้คือโปรเจกต์ที่ผิงกำลังเขียนอยู่ในตอนนี้ค่ะ การที่มาฝึกเด็กเราก็พัฒนาทั้งตัวที่เด็กที่เป็นบูลลี่ แล้วก็พัฒนาของน้องที่เป็นเหยื่อเช่นกัน เพราะเหยื่อก็จะมีลักษณะของเหยื่อทำไมถึงเป็นเหยื่อบ่อยๆ คุณต้องสังเกตได้มันจะเป็นคนเดิมๆตลอดเลยอะเพราะว่าไม่มีเพื่อนหรืออะไรหรือเปล่า ก็มาที่นี่เราก็จะทำเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ foster friends มันคือเพื่อนอุปถัมภ์อะถ้าเขาเคยเข้าสังคมอะไรมันจะมีความมั่นใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้กำลังทำกันอยู่เนาะ ส่วนสุด ท้ายผลวิจัยจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาชมกัน <laughs> ในเทปหลังนะคะ แล้วใครอยากจะทราบงานวิจัยแบบละเอียดละเอียดผิงเข้าใจว่าไอ้เรื่อง Bully อะสำหรับน้องๆวัยรุ่นคงไม่สนใจเท่าไหร่หรอกสนใจไอ้พฤติกรรมการหาคู่ไว้เดี๋ยววันไหนว่างๆจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เตรียมไว้เลยคลิปนั้นอาจจะยาวประมาณ ยี่สิบ นาทีได้นะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผิงไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ